บทนำจุดยืนใหม่ของกองทัพอากาศไทยในยุค F สอง ก้าวแรกของเรื่องเริ่มต้นด้วยภาพรวมของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นับเป็นครั้งแรกที่กองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่จากประเทศญี่ปุ่นเครื่องบิน F สอง รุ่นที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยจำนวนทั้งหมด สิบ ลำส่งมอบอย่างเป็นทางการซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในด้านยุทธศาสตร์ทางอากาศก่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างสองชาติและถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือที่มุ่งเน้นยกระดับความมั่นคงในภูมิภาคไม่เพียงแต่จะเพิ่มขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งข้อความไปยังภูมิภาคและระดับโลกว่าไทยกำลังก้าวไปสู่ยุคใหม่ของการรักษาอธิปไตยทางอากาศประวัติความเป็นมา F สอง คืออะไรมาจากไหน ที่มาของ F สอง เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาร่วมกันระหว่างประเทศญี่ปุ่นบริษัท Mitsubishi Heavy Industry และสหรัฐอเมริกา Lockheed Martin โดยมีพื้นฐานจากเครื่องบิน F สิบหก แต่ปรับปรุงให้เหมาะกับการดำเนินงานของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่น เจส ทั้งเทคโนโลยีเรดาร์ Active Electronically Scanned Array เอ เอส เอ โครงสร้างวัสดุน้ำหนักเบารู้จักในชื่อ จี อาร์ เอ พี เอช ไอ ที อี อี พี โอ เอ็กซ์ วาย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงการยิงขีปนาวุธ Anti-S H I P และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลากหลายเมื่อไทยได้รับ F สอง จำนวน สิบ ลำนั่นหมายถึงการย้ายฐานขีดความสามารถมาในระดับเดียวกับประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงพร้อมเสริมศักยภาพในการตรวจการอากาศการป้องกันน่านฟ้าและการตอบโต้ภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบการส่งมอบพิธีและความหมายลึกซึ้งพิธีส่งมอบเครื่องบินจัดขึ้นอย่างเป็นทางการโดยมีตัวแทนรัฐบาลไทยและญี่ปุ่นเข้าร่วมทั้งในระดับทหารและการทูตจัดการบันทึกข้อ ตกลงด้านการฝึกอบรมการบำรุงรักษาและการถ่ายทอดเทคโนโลยีสะท้อนถึงความไว้วางใจระหว่างสองประเทศการแลกเปลี่ยนบุคลากรในด้านวิศวกรรมการบินการซ่อมบำรุงและการฝึกนักบินถือเป็นโอกาสการเรียนรู้ระหว่างกองทัพอากาศไทยและญี่ปุ่นเสมือนเป็นสะพานความรู้ที่ช่วยให้ไทยสามารถพัฒนากำลังทางอากาศของตนเองการประเมินเชิงเทคนิคสิ่งที่ F สอง เพิ่มให้กับไทย หนึ่ง ระบบเรดาร์ ดี เอส เอ มีความไวสูงในการตรวจจับเป้าหมาย ในระยะไกลความคงทนและความแม่นยำสูงช่วยให้ไทยสามารถเฝ้าระวังและตอบโต้ภัยได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สอง โครงสร้างวัสดุน้ำหนักเบาลดน้ำหนักตัวเครื่องเพิ่มระยะปฏิบัติการและความคล่องตัวทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลายประเภทได้ยาวนาน สาม ระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธครบวงจรรองรับขีปนาวุธนำวิถีทั้งภาคพื้นและทะเลช่วยให้ไทยมีความพร้อมในการจัดการภัยจากทุกทิศทาง สี่ ความสามารถหลายภารกิจ Multi ROLE สามารถปฏิบัติหน้าที่ทั้งการศูนย์คุ้มกันตรวจการและโจมตีมากกว่าหนึ่งประเภทภายในเครื่องเดียวยุทธศาสตร์ผลกระทบต่อสมดุลทางอากาศในภูมิภาคการได้มอบ F สอง จำนวน สิบ ลำจะเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในภูมิภาคทันที ไทย ยอจะมีเครื่องบินขับไล่ที่เข้าข่ายระดับขั้นสูงตามแนวโน้มของประเทศเพื่อนบ้านที่พัฒนาเศรษฐกิจและกองทัพเช่นสิงคโปร์อินโดนีเซียหรือเวียดนามนอกจากนี้การเสริมศักยภาพนี้ยังเป็นการสร้างความเชื่อมโยงทางยุทธศาสตร์กับญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพทางเทคโนโลยีสูงช่วยให้นโยบายภูมิภาคของไทยได้รับการสนับสนุนและขับเคลื่อนในบริบทความร่วมมือหลายด้านผลในระยะยาวและโอกาสสู่ทศวรรษแห่งยุคใหม่ระยะยาวแล้วไทยจะเดินหน้าสร้างเครือข่ายที่สำคัญตั้งแต่การสอนนักบินไปจนถึงระบบบำรุงรักษาและการต่อยอดเทคโน โลยีนี่คือช่วงเวลาที่ไทยจะได้เห็นการผลักดันศักยภาพตนเองขึ้นอีกระดับเช่นการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศ ใช้เทคโนโลยี F สอง เป็นฐานในการพัฒนาชิ้นส่วนอุปกรณ์หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางทหารของไทยเองความร่วมมือระหว่างประเทศไทยอาจส่งออกความรู้หรือเป็นศูนย์ฝึกแก่ประเทศเพื่อนบ้านการปรับนโยบายการป้องกันประเทศการถือครอง F สอง อาจช่วยให้เกิดการปรับปรุงยุทธศาสตร์แบบพหุภาคีเช่นการร่วมซ้อมกับสหรัฐญี่ปุ่นและออสเตรเลียทิศทางต่อไปสิ่งที่คนดูควรจับตาสรุปภาพรวมว่าสิ่งที่ผู้ชมควรจับตาต่อจากนี้คือ การฝึกและการบำรุงรักษาที่เข้มข้นการจัดตั้งศูนย์ซ่อม F สอง ในประเทศหรือระบบที่พร้อมรองรับการพัฒนาโครงการต่อยอด เช่นการประสานกับการพัฒนาโดรนหรือเครื่องบินไร้คนขับ ยู เอ วี ที่เชื่อมต่อกับ F สอง ความร่วมมือทางวิชาการและอุตสาหกรรมรวมถึงโอกาสส่งออกความรู้ระดับภูมิภาค บทบาทไทยในเวทีระหว่างประเทศอาทิการเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเสริมกำลังให้กับพันธมิตรในภูมิภาคสรุป F สอง คือบทใหม่ของกองทัพอากาศไทยการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F สอง จำนวน สิบ ลำจากประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบินในกองทัพแต่เป็นจุดกำเนิดของยุคใหม่ในการพัฒนากองทัพอากาศไทยด้วยเทคโนโลยีระดับสูงความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศ และแนวโน้มสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศนี่คือก้าวแรกของการสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคผ่านช่องทางยุติธรรมและการร่วมมือเชิงก้าวล้ำยุทธศาสตร์นี้จะส่งผลสะท้อน มายาวนานตลอดทศวรรษหน้า